แนวข้อสอบวิชาการศึกษาชุดที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง งานแนะแนวบริการให้คำปรึกษาคืออะไร คำตอบคือการให้ความช่วยเหลือ ความใกล้ชิด ความอบอุ่น ความมั่นใจ สติปัญญา ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถตัดสินใจและเลือกได้อย่างฉลาด ถูกต้อง เหมาะสม กับสภาพปัญหาความต้องการ ความจำเป็น ซึ่งการให้คำปรึกษาที่มีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องลึกซึ้งอย่างเพียงพอนะครับ ข้อสอง งานแนะแนวบริการค้นหาตนเองคืออะไร คำตอบคือบริการที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถดำเนินการตามที่ตัดสินใจเลือกไว้ เช่น ได้เรียนในวิชาหรือประกอบอาชีพที่เลือกไว้นะครับ ข้อสาม ในกรวยแห่งประสบการณ์ของเอ็ดการ์เดล ขั้นที่อยู่ยอดกรวยคืออะไร คำตอบคือวัจนสัญลักษณ์นะครับ ข้อสี่ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เน้นความสามารถทางสมองหรือความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาหรือว่าทฤษฎีเป็นจุดประสงค์ในด้านใด คำตอบคือในด้านพุทธิพิสัยนะครับ ข้อห้า การจัดการเรียนรู้เพื่ออะไร คำตอบคือเพื่อจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนนะครับ ข้อหก การเรียนการสอนที่จะทำให้บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้คืออะไร คำตอบคือการจัดการเรียนรู้นะครับ ข้อเจ็ด จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติที่ต้องลงมือทำเป็นจุดประสงค์ในด้านใด คำตอบคือด้านทักษะพิสัยนะครับ ข้อแปด จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เน้นคุณธรรมหรือเจตคติหรือความรู้สึกในจิตใจเป็นจุดประสงค์ในด้านใด คำตอบคือด้านจิตพิสัยนะครับ ข้อเก้า นักเรียนมีความรับผิดชอบแปรงฟันทุกครั้งหลังอาหารเป็นจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมในด้านใด คำตอบคือด้านจิตพิสัยนะครับ ข้อสิบ นักเรียนแปรงฟันของตนเองอย่างถูกวิธีเป็นจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมในด้านใด คำตอบคือด้านทักษะพิสัยนะครับ